สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดสองตัวบนรู้ก่อนออกแนวทางเท่านั้นนะคะ สูตรจะเป็นสองสูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นสิบบนบวกหลักร้อยบวกสิบล่างและบวกสี่คงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นหลักพันบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นและบวกหกคงที่ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่ๆหัวเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า บวกแปด บวกห้า บวกสี่ คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น ยี่สิบหก ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น แปด บวกแปด บวกหนึ่ง และบวกหก คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น ยี่สิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ และเลขเด็ดสองตัวบนในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ หกสาม ค่ะ ก็เป็นเลขเด็ดสองตัวบน เป็นตัวเลขที่เข้านะคะ ในงวดที่ผ่านมา หกสาม นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดแนวทางเด่นสองตัวบนรู้ก่อนออกในงวดที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น หก บวกห้า บวกสาม และบวกสี่ คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น สิบแปด ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขแปดค่ะ สูตรที่สองค่ะจะได้เป็น เจ็ด บวกเจ็ด บวกห้า และบวกหก คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น ยี่สิบห้า ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขห้าค่ะ และแนวทางเลขเด็ดสองตัวบนในงวดที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยสิบแปด แนวทางเลขเด็ดที่เราคำนวณได้นั่นคือ แปดห้า ค่ะ และถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น ห้าแปด ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไอ้บอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนนี้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย